โอ้ดูปลาซิวครับนี่ ดูครับนี่ โอ้ อันเดียวคุ้มเลยนะครับห้ากิโลได้ไหมครับ ต้นลองกองนะครับ ดูครับ ดอกเยอะมากครับปีนี้เยอะมากนะครับดูครับ ฝั่งนี้ด้วยครับดูครับเต็มเลยครับหลังบ้านเลยนะครับนี่ ผลไม้พอได้กินครับห่อก็ออกดอกเยอะนะครับดูครับ พอได้ทานนะครับอันนี้เป็นต้นชมพู่สวรรค์ครับ ดอกเยอะแยะเลยครับทุเรียนก็มีนะครับทุเรียนนี่ติดสองลูกนะครับหมอนทองนะครับไซส์ใหญ่นะครับดู ทุเรียนครับทุเรียนเดี๋ยวผมจะไปดักกุ้งให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับว่าที่ดักกุ้งที่ผมทำมาเนี่ยดักกุ้งเข้าเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเข้าเยอะก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับติดตามครับผม ได้เสร็จแล้วนะครับ สามารถประกอบคนเดียวได้นะครับ ผมคำนวณไว้ผิดพลาดนิดนึงครับ มันลอยแต่ผิวบนน้ำครับ มันไม่ลอยถึง ด้านบนครับ เดี๋ยวต้องแก้ไขครับ แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาขวดน้ำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมาวางด้านข้างทั้งหมดสี่มุมนะครับ ดักครั้งแรกครับ ก็มีผิดพลาดกันมาเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าผมก็แก้ไขได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะครับ ยังดักไม่เสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมลองเอาใบมันเทศนะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับ มาใส่ไว้เผื่อปลาเข้านะครับ เห็นก็บอกว่าปลาชอบ นะครับ ตัดมาจากบ้านนะครับ เยี่ยมมาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย โห นี่ขนาดยังดักไม่เสร็จนะครับ ปลาซิวเข้าเป็นฝูงเลยนะครับ ดูครับหนู ฝั่งโน้นเห็นไหมครับหนูเยอะมาก นี่ถ้าผมดูนี่ปลาซิวน่าจะได้เยอะนะครับ ดูครับหนู ปลาซิวเยอะมากนะครับ เข้า กุ้งไม่แน่ใจนะครับ น้ำร้อนมากครับ แต่ว่าน้ำนี่โหแบบ ร้อนเลยแหละครับ ลองดูก่อนนะครับ ผมมาลองให้ดูนะครับ ถ้าเข้าดีก็ ลองเอาไปใช้กันดู จริงๆที่ดักนี้อย่าดักน้ำลึกมากนะครับ ดักแค่น้ำประมาณ ขาอ่อนนะครับ สวยพอดีไปถึงวางได้เลยปุ๊บไม่ต้องขยับ อันนี้ผมใช้เป็นขวดน้ำเห็นไหมครับเนี่ย แก้ไขขวดน้ำสี่มุมนะครับ แล้วก็มัด อ่ากิ่งไม้ไว้ อย่าให้มันลอยไปครับ เดี๋ยวถ้าลมพานะห้ามลอยไปติดกลางบ่อครับ เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอากิ่งมันสำปะหลังเนี่ยครับ ใส่ลงไปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาชมผลงานกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับติดตามนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนี่ขนาดยังดักไม่เสร็จปลาซิวยังเข้าเต็มเลยครับ คิดดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับอ่ะติดตามนะครับ ก็มาถึงสระแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ ผมว่าน่าจะเข้าเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ดูครับปลาซิวข้างในโอ้โห ปลาซิวเยอะมากครับ ดูปลาซิวครับนี่ ปลาซิวเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ กิ่งไม้ที่ผมใส่ไว้ด้านในนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกุ้งลุ้นปลาใหญ่กันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ปลาซิวนี่ได้อยู่แล้วครับ เห็นอยู่แล้วว่าเข้าเยอะครับ ติดตามนะครับ อันนี้เหยื่อนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ถ้าเข้าดีก็สั่งไปทดลองใช้กันได้นะครับ น้ำมันลึกครับ โอ้ออกหมดแล้วครับ ปลาซิว ปลาซิวออกหมดแล้วครับเสียดายมาก โอ้ น้ำมันลึกครับ ปลาซิวมันออกได้ เวลาผมยกช่องทางข้ามมันเสมอน้ำ โอ้ปลาซิววิ่งออกเป็นฝูงเลยครับเมื่อกี้ เสียดายมาก โอ้โหปลาซิวครับ ซิวเข้าเต็มเลยครับ เสียดายปลาซิวนะครับเมื่อกี้ ยกคนเดียวครับลำบากนิดนึง เมื่อกี้ไอตัว ช่องทางเข้าเนี่ยครับมันเสมอกับผิวน้ำพอดี ปลาซิววิ่งออกเป็นฝูงเลยครับ ดูครับนี่ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ แกะนี้แล้วก็ รวบตาข่ายทีเดียวนะแล้วก็ไปเทขึ้นงามเบิร์นทีเดียวเลยดีกว่า จริงๆจะดักไว้ต่อก็ได้นะครับ แต่ผมเก็บเลยนะครับ ทำคนเดียวมันจะยกลำบากนิดนึงถ้าดักน้ำลึกนะครับ แต่ถ้าดักแบบน้ำตื้นๆนี้น้ำประมาณนี้แล้วก็ไปถึงก็ ตักได้เลยแบบนี้สบายครับ เดี๋ยวผมถอดเลยนะครับ ดูครับว่าเยอะไหม ดูครับเนี่ย โห เยอะมากนะครับ นี่ถ้าไม่หลุดเสียนี่ น่าจะเข้าเยอะนะครับ เสียดายมาก อากาศมันร้อนครับช่วงนี้กุ้งน่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันเดียวคุ้มเลยนะครับ ดูครับ เยอะไหมครับ <laughs> เยอะมากนะครับ สัก ห้ากิโลได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่กระมังให้ดูนะครับดูครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับ ปลาซิวนะครับกุ้งด้วยนะครับคลิปนี้นี่ผมมาทดลองให้ดูนะครับว่าที่ดักกุ้งที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยว่าดักได้ไหมดักเข้าดีแล้วก็ดักเข้าเยอะด้วยนะครับถ้าพื้นที่ไหนมีกุ้งมีปลาซิวมีปลาพวกนี้เข้าหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเหมือนที่ผมมาทดลองให้ดูช่วงนี้น้ำน้อยด้วยครับถ้าน้ำเยอะๆนะครับเหมือนน้ำประมาณขาอ่อนนะครับสวยพอดีครับไปถึงก็วางได้เลย จะทำแบบดักดักง่ายๆมากครับไปถึงก็คนเดียวก็ได้นะครับเหมือนที่ผมประกอบให้ดูเห็นไหมครับตอนกลางวันอ่ะไปถึงก็ดักได้เลยแล้วก็เหยื่อที่ใช้นี่เป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับเชื่อผมเถอะครับว่าที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผลงานเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เก็บของก่อนนะครับ